นิทานคุณกล่อง ได้ผ่านตอนที่1ไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เด็กๆสนุกกันไหม คุณกล่องเป็นผู้มีจิตใจที่ดีไหมครับ เห็นหนูพุกมีภัย ก็เข้าช่วยเหลือ ยอดเยี่ยมจริงๆเลย อ้อแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าช่วยกันไม่ได้ช่วยแล้วจะเป็นภัยมาถึงตัวเราเอง ควรขอร้องให้คนอื่นที่แข็งแรงกว่าเข้าช่วยเหลือจะดีกว่านะครับ เด็กๆครับ มีใครไม่รู้จักกล่องไหมครับ กล่องมีหลายแบบ หลายชนิดเป็นกระดาษก็มี เป็นไม้ก็มีเป็นโลหะพลาสติกโอ้มากมายประโยชน์ก็เยอะแยะ เด็กๆพิจารณากล่อง4ใบบนโต๊ะนี้นะครับ ว่าแต่ละใบบรรจุอะไรไว้ข้างใน ครูบอกใบ้ให้ก่อนเลยก็ได้ ข้างในแต่ละใบ เป็นเครื่องดนตรีไทย ประเภทเครื่องประกอบจังหวะ ตามภาพ4ภาพเหล่านี้ครับ ชิง ฉาบ กรับ โมง โมงหรือฆ้องนั่นเอง พิจารณาทีละภาพนะครับ กล่องที่หนึ่ง เป็นโลหะทำให้เกิดเสียงโดยการตีกระทบ เสียงที่เกิดขึ้น เป็นอย่างนี้ครับ กล่องที่สองครับ เป็นโลหะเหมือนกัน ทำให้เกิดเสียงโดยการตีกระทบเหมือนกันอีก แต่เสียงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ กล่องที่สาม เป็นโลหะอีกแล้ว ต้องใช้อุปกรณ์การตีจึงจะเกิดเสียง เสียงดังอย่างนี้ครับ กล่องที่สี่ ใบสุดท้ายแล้วครับเครื่องนี้เป็นไม้ หรือไม้ไผ่ ทำให้เกิดเสียงโดยการตีประกบ หรือตีกระทบกัน เสียงดังอย่างนี้ครับ เด็กๆวางเบี้ยทายกันไว้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไป ครูจะเปิดกล่องเฉลยล่ะครับกล่องที่หนึ่ง กล่องที่สองครับ กล่องที่สาม กล่องที่สี่ วันนี้เรามารู้จักเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะกัน4ชนิด ก็คือชิง ฉาบ กรับและอะไรนะครับโมงครับ โมงเนี่ยเราเรียกอีกอย่างว่าของ เด็กๆตรวจคำตอบกันเองเลยนะครับว่าวางเบี้ยสีได้ถูกหรือผิด ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเด็กๆก็คงจะได้พบเห็นจากการแสดงในวงดนตรีไทยต่างๆ หรืออาจมีโอกาสได้ร่วมสนุกไปกับพวกเขาด้วยก็ได้นะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆจากกิจกรรมอะไรในกล่องที่เด็กๆไปเล่นเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆได้พบกับเครื่องดนตรีไทยกี่ชนิดนะคะ4ชนิดด้วยกันมีอะไรบ้างนะคะ ชิง ฉาบ กรับ แล้วก็โมง4เครื่องดนตรีนะคะเป็นเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะค่ะ และยังไม่หมดนะคะวันนี้คุณครูยังจะมีเครื่องดนตรีสากลมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักอีกแล้วก็มีกล่องอยู่ตรงนี้ค่ะกี่ใบคะ ช่วยคุณครูนับนิดนึงนะคะ1 2 3เก่งมากค่ะ ว่าแต่ว่าคุณครูเอาอะไรมาคะเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรอยู่ในกล่องซ่อนอยู่แน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปแอบดูกันดีกว่าค่ะว่ากล่องที่หนึ่งจะเป็นอะไร โอ้ยตายแล้วคุณครูจะ มีแรงเปิดไหมคะมันแน่นมากเลยเด็กๆช่วยคุณครูนับ1 2 3แล้วเดี๋ยวกล่องจะเปิดออกนะคะ1 2 3 ปริ้ง อุ๊ย อุ๊ย มีของอยู่ในกล่องด้วยค่ะเด็กๆอะไรนะ กลมๆแล้วก็มีเสียงแบบนี้ค่ะ เด็กๆทายออกไหมคะว่า ของที่อยู่ในกล่องนี้คืออะไร นึกไม่ออกใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้รู้จักค่ะนี่เองเขาเรียกว่า กระพรวน เป็นเครื่องดนตรีสากลนะคะแล้วก็รูปทรงเป็นยังไงคะ วงกลมทำมาจากตรงนี้ทำมาจากพลาสติก ส่วนตรงนี้ที่เป็นกระดิ่งทำมาจากโลหะนั่นเองค่ะ แล้วทำยังไงถึงจะเกิดเสียงคะ เขย่าหรือเคาะนั่นเองถ้าเขย่าก็จะเขย่าอย่างนี้ค่ะ1 2 3 4แต่ถ้าเคาะก็ต้องเคาะตรงนี้ค่ะเคาะที่ข้อมือแล้วมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนค่ะ1 2 3 4แบบนี้เองอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ กระพรวนเก่งมากค่ะขอเก็บไว้ในกล่องก่อนนะคะปิดฝาด้วยปิดฝาด้วย เดี๋ยวเราจะมาทายกันค่ะ มาดูกล่องที่2ช่วยคุณครูนับเลยค่ะ1 2 3ปริ้ง เอ๊ อะไรนะ เป็นวงรีค่ะมีด้ามจับด้วย นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกไปฟังเสียงเขาดูค่ะ อะไรอะ เสียงคุ้นจังเลย เด็กๆเคยเล่นแล้วค่ะเมื่อตอนอนุบาลหนึ่ง เขาเรียกว่าฮึบ ดูทันไหมคะ ดูอีกทีนะคะ ฮึบ เห็นไหมคะว่าคืออะไรเขาเรียกว่า ลูกแซกนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นวงรีถูกไหมคะแล้วด้ามจับของเขาจะเป็นยังไงคะ เป็นเส้นตรงลงมา เขาเรียกว่าลูกแซกลูกแซกทำมาจากพลาสติก นะคะแล้วเวลาเล่นล่ะคะทำยังไงให้เขามีเสียงนะ เขย่าใช่ไหมคะเขย่าให้เป็นจังหวะ1 2 3 4แบบนี้บางคนก็บอกคุณครู เอามาเคาะก็ได้นะคะ ถ้าเคาะก็ต้องเคาะกับมือของเรา1 2 3 4แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าลูกแซกเด็กๆพูดสิคะ ลูกแซกเก่งมากค่ะขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ไปดูเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปกันเลยค่ะกล่องนี้ เหมือนเดิมค่ะช่วยคุณครูนับค่ะ1 2 3ปริ้ง เอ๊ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ มีรูปทรงแบบนี้ค่ะเด็กๆ ฟืบ ฟืบ เป็นรูปอะไรคะ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สามเหลี่ยม เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอเคาะก่อนนะคะ เอ๊ะ เสียงเขาเป็นยังไงนะ บางคนแอบเห็นแล้ว <laughs> เขาเรียกว่า triangle ค่ะ นี่ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ หรือสี่เหลี่ยมคะ สามเหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ triangle ก็แปลว่าสามเหลี่ยมอยู่แล้ว ทีนี้เวลาการจะเคาะให้เขาเกิดเสียง เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ เอาไม้มาตีแบบนี้ ตีลงตรงนี้ก็ได้ ตีลงตรงนี้ก็ได้ ตีลงตรงนี้ก็มีเสียงค่ะ ตีตรงนี้มีเสียงไหมคะ ไม่มีเสียงค่ะ เอาละค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะทำมาจากโลหะนะคะ เสียงก็จะมีความกังวานใช่ไหมคะ แล้วก็เสียงจะแหลมๆนิดนึงนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันค่ะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ ว่าเครื่องดนตรีเมื่อกี้ที่คุณครูแนะนำทั้ง3ชิ้นนั้นอยู่กล่องไหนกันบ้าง กล่องที่1 กล่องที่2 หรือว่ากล่องที่3 เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปฟังเสียงเครื่องดนตรีนะคะ เราต้องมาร้องเพลงกันก่อนค่ะ ชื่อเพลงว่าของสิ่งนี้นี่คืออะไร เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำท่าไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ เรามาเคลื่อนไหวกันค่ะ ยกนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ ไปฟังเพลงกันเลย
ของสิ่งนี้นี่คืออะไร หยุดฟังหน่อยไหม เสียงดังอย่างไร
เด็กๆได้ยินเสียงเครื่องดนตรีแล้วใช่ไหมคะ เครื่องดนตรีเมื่อสักครู่นี้ ดังยังไงนะ ดังแซกแซกแซกใช่ไหมคะ เอว่าแต่แซกแซกแซกอยู่กล่องไหนคะ กล่องที่1 2 หรือ3คะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ อยู่กล่องที่ 2ค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะใช่หรือเปล่า กล่องที่2ใช่ลูกแซกไหมแซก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  ใช่จริงๆด้วยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะเอาละค่ะเราไปดูเครื่องดนตรีชิ้นที่2กันดีกว่าค่ะว่าจะอยู่กล่องไหน ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ เอานิ้วขึ้นมาค่ะ
ของสิ่งนี้นี่คืออะไร หยุดฟังหน่อยไหม เสียงดังอย่างไร
เสียงที่เด็กๆได้ยินเมื่อสักครู่นี้เสียงดังอย่างไรคะ ดัง กังวานกังวานใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเครื่องดนตรีชนิดไหนเอ่ย คิดออกแล้วใช่ไหมคะ Triangle นั่นเองว่าแต่ Triangle อยู่กล่องไหนนะ ติ๊กตอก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 1หรือ2หรือ3คะอยู่ใบไหนคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะ กล่องที่3ค่ะ ตบมือให้กับคนเก่งนะคะ มาดูสิคะว่าใช่กล่องที่3ไหมนะ ตุ๊ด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  เสียงเขาดังแก้งแก้งแก้งใช่ไหมคะ ใช่จริงๆด้วยค่ะนี่อยู่ที่กล่องที่3ค่ะ Triangle เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเอาละค่ะวันนี้เด็กๆได้รู้จัก เครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องเคาะจังหวะนะคะ3ชิ้นด้วยกันเด็กๆทบทวนให้คุณครูฟังอีกทีได้ไหมคะมีอะไรบ้าง กระพวน ลูกแซกแล้วก็ Triangle เป็นเครื่องดนตรีสากลค่ะเดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมีกิจกรรมดนตรีสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
วันนี้ หมดเวลาแล้ว คุณกล่องโอ้ยไม่ใช่ คุณครูออสนะครับ ต้องขอกล่าวคำสวัสดีกับทุกคนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้ว ทุกคนต้องร่ำลา สวัสดีนะ สัญญาจะพบกัน ขอให้มีความสุข ในทุกๆวัน